เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้มาช้ากว่าปกตินิดนึง <laughs> มิตรในเรือนเพื่อนในบ้านมาแล้ว มัวไปรดน้ำ ผัก ก็คือยอดมะระ ขี้นก มันเห็นมัน มีประโยชน์ไว้เก็บยอดฉันได้ก็ ไปรดน้ำเลยลืม <laughs> เลยลืมเลยลืมเลยลืมมามาถ่ายคลิปเพื่อพบปะกับญาติโยมไปเลย ก็เลยออกมาสายนิดหนึ่ง เอ่อเมื่อวานนี้พูดถึงว่า พระราชาเมื่อได้พระเอ่อเมื่อพระราชกุมาร ได้ เจ็ดพรรษาแล้วเนี่ย ก็เรียกมุขมาตย์มนตรีมา สอบถามว่า เด็กอายุประมาณเนี้ย ชอบเล่นอะไร มุขมนตรี ตอบว่าโอ้ยชอบเล่นน้ำพะยะค่ะ ก็เลย ระดมพล ช่างอิฐช่างไม้ช่างปูน ทั้งหมดในเมืองนะมารวมกัน แล้วก็บอกจุดประสงค์ว่าจะทำเบาะสระโบกขรณี ให้กับพระราชกุมารได้ ลงสะสง ในอุทกธาราในสระโบกขรณีนั้น บรรดาช่างทั้งหลาย ก็ไปปักหมุดหมายไว้ ว่าจะทำตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่แหละนะสระโบกขรณีก็ปักไม้เอาไว้เป็นหมุดหมายไว้พรุ่งนี้ค่อยมาขุด ร้อนถึงพระอินทร์สินะ <laughs> คนมีบุญนี่เทพยดา ทอดทิ้งไม่ได้เลยนะ เทพยดาทอดทิ้งไม่ได้ บางทีพวกเรานี่ก็ได้รับการ อุปถัมภ์การช่วยเหลือจากเทพจากเทวดาจากพระอินทร์ก็มีนะ อ่า ลองสังเกตดูตัวเองว่าที่ผ่านมาเนี่ย เมื่อครั้งที่ประสบอะไรต่ออะไรเนี่ยมรสุมมากมายเนี่ย แต่ว่ามันผ่านไปได้โดยง่ายโดยสะดวก สบาย ก็ไม่ต้องสงสัยหรอกนะ อาจจะเป็นเทพเป็นเทวดาเป็นพระอินทร์ท่านช่วยก็ได้ เพราะหลายคนก็ยังคงมีบุญ แต่อาจจะไม่ถึงขนาด ของศากยะวงศ์เขาเนี่ยนะพุทธวงศ์เนี่ย อันนี้ของเขามันอภินิหารตรงๆล้วนๆเลย ปาฏิหาริย์ปาฏิมันทั้ง ความอัศจรรย์ทั้งปาฏิหาริย์ มันมีครบอ่ะนะไม่ต้องไปสงสัยเรื่องบุญของพระสัพพัญญูเจ้า ก็ขนาด เกิดมาก็มี โอภาส มีแสงออกจากตัวแล้วนะ มีแสงออกจากตัวแล้ว ซึ่งคนในสมัยก่อนก็คงจะไม่แปลกอะไรคนที่มีมีแสงมีโอภาสออกจากตัวนี่เพราะว่า คนสมัยนั้นนะมีบุญญาธิการมาก อย่างพระเจ้าสิริสุทโธทนะนี่ก็ พระพรหมชนะมาเดินหน้าขบวนนักขันหมากอ่ะ <laughs> ของพระนางสิริมหามายานี่ก็ พระอินทร์ชนะมาเดินนำขบวนขันหมากอ่ะเพราะฉะนั้น เราไม่ต้องสงสัย ในในบุญญาธิการของ ของพระสัพพัญญู ก็ร้อนถึง ท้าวสักกะเทวราชผู้เป็นเจ้าแห่ง สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ถ้าพูดกันไปก็คือว่า แม่ พระศิลาอาจกำพลแข็งกระด้างขึ้นมาอีกแล้ว เมื่อพระศิลาอาจกำพลแข็งกระด้าง ก็จะต้องมีเหตุเพศภัยอะไรสักอย่าง ที่จะต้องมาเตือนให้ท้าวสักกะนี่ทราบ เมื่อท้าวสักกะ ได้รับ สัญญาณเรียกว่าสัญญาณก็แล้วสัญญาณจาก จากอของผู้มีบุญ ที่จะกระทำอะไรกระทำอะไรก็ จะส่งสัญญาณไปถึงท้าวสักกะเทวราชทันที ในที่สุดก็จำจำต้อง ส่องทิพยเนตรให้แจ้งเหตุถึงเพศภัย <laughs> ถ้าเบื้องล่าง <laughs> ก็ทราบว่าอ๋อ พระพระราชาสิริสุโธทนะ ต้องการที่จะสร้างสระโบกขรณีให้กับ พระราชกุมาร ก็มีเทวบัญชา ให้ท้าวเวสสุกรรม หรือว่าท้าวเวสสุวรรณนี่แหละ ไปเนรมิต สระโบกขรณีให้ แล้วก็บอก บอกลักษณะของ สระโบกขรณีทั้งหลายว่าเป็นอย่างไรมีประการอย่างไรอย่างไรอย่างไร ท้าวเวสท้าวเวสสุกรรมก็มาเนรมิต สระโบกขรณีให้เสร็จภายในคืนเดียว นะด้วยอำนาจแห่งฤทธิ์ ของท้าวเวสสุวรรณ รุ่งเช้า บรรดาช่างทั้งหลายก็เตรียมจะไป ขุดดินกันละอ้าว สระโบกขรณีปรากฏขึ้นแล้ว <laughs> ซึ่งเนื้อความทั้งหลายในสระโบกขรณีนั้นท่านก็ท่านก็อธิบายไว้ อย่าง อย่างพิสดารเหมือนกันนะ อย่างทรายข้างล่างเนี่ยเป็นเกล็ด เอ่อเป็นแก้วเจ็ดประการนะเป็นทรายล้วนไม่มีโคลนเลย มีดอกปทุม มีกำแพงแก้วมีกำแพง อะไรต่อมีอะไรเนี่ยที่เป็นขอบอะขอบสระคันสระ เป็นกำแพงแก้วมีบันไดลงก็ล้วนแต่แก้วแต่เพชรทั้งนั้นนะเจ็ดประการนะ มีท่าลงร้อยท่า โอ้โหคิดดูนะ คดเคี้ยวคดคุ้ง ไปร้อยคุ้งเนี่ย แม่เราก็ไม่เคยเห็นของอย่างนั้นเนาะ ถ้าสระของเราที่เห็นกันปกติก็เป็นสี่เหลี่ยมกลมๆนะสี่เหลี่ยม เป็นสี่เหลี่ยมบ้างเป็นกลมๆบ้างถ้าใช้คนขุด ก็นี่ก็คือสระของเราโดยโดยเท่าที่เห็น ในวัดนี่ก็มีเนี่ยก็เป็นสี่เหลี่ยม <laughs> ไม่ได้มีคุ้งมีท่ามีอะไรมากมายถึง เหมือนสระบอกกรณีที่ท้าวเวสสุกรรมมา เนรมิตให้ ของเราก็อย่าไปเทียบของเขาเลย <laughs> ของเขามันบุญสูงส่ง โอ้โห เป็นที่ถูกอกถูกใจของพระราชา เสร็จแล้วก็ให้ พระราชกุมารนั้นไป สะสม ลงเล่นในสระน้ำพร้อมกับพระราชบุตรของสักยะวงศ์นั้นเป็นอีกหมื่นนะนะ อีกหกหมื่นหรือเท่าไหร่เนี่ย เท่าไหร่ก็แล้วแต่จำไม่ได้แล้ว ก็คือที่เขาถวายมาให้ ลูก ลูกของกษัตริย์แต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยถวายให้องค์ละองค์องค์ละองค์เนี่ยนะ ท่านละองค์ท่านละองค์ถวายให้มาเป็นเพื่อนเล่น กับพระราชกุมารนี้ ก็ลงเล่นน้ำกันโอ้เป็นที่สนุกสนาน ครั้นพระชนได้สิบหกพรรษามีปราสาทสามฤดูเป็นที่ประทับ ก็อีกแล้วนะช่างไม้ช่างปูนช่างอิฐเนี่ยมา <laughs> มาสร้าง มาสร้างปราสาทสามฤดูให้กับ พระราชกุมารนี้ ได้พักผ่อนได้ ได้อยู่ในแต่ละฤดูฤดู อย่างเช่นปราสาทฤดูฝนปราสาทฤดูหนาวปราสาทฤดูร้อนสามปราสาท สร้างไว้ให้กับพระราชกุมารได้ประทับ อยู่ แล้วก็แต่ละปราสาทนั้นก็ทำแตกต่างกันไปแต่ละปราสาทแต่ละฤดูก็ทำแตกต่างกันไป ว่าจะทำ อย่างฤดูฝนนี่ก็ มีที่ กำบัง ฝน มีที่ แสงสว่างเข้าได้ เช่นฤดูหนาวนี่ก็มีฝามิดชิดมีช่อง มีช่อง สีหบัญชรไว้เปิดให้รับแสงเวลาอรุณขึ้นเมื่อมีแสงเข้ามาก็เปิดให้รับไออุ่นได้ นะ ก็เป็นอย่างนี้ ฤดูร้อนนี่ก็เปิดโล่งหมดเลย <laughs> ก็ไม่เชิงเปิดโล่ง ก็มีฝามีห้องนอนมีอะไรนี่แหละแต่ว่าก็ทำให้เป็นที่โล่งๆกว่า สองปราสาทนั้นเอ้าณขณะนี้ก็สิบนาทีครับไปแล้วก็ขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร